ภายในพิธี
ถ้าเด็กคนไหนไม่มีขนมกลับบ้าน
กำลังไลฟ์สดเลยนะฮะตอนนี้นะจัดเต็มมากนะครับชุดคาวบอยของท่านวันนี้
ก็จะถือว่าเด็กไม่ไปไหนแต่เท่าที่เคยสังเกต
จัดเต็มจริงๆ
เด็กบางท่านจะชอบเฝ้าอยู่หน้าเวที เพราะอยากได้ของขวัญบนเวทีเทศบาลหาดเสี้ยวได้จัดงานและก็รังสรรค์ให้น้องๆหนูๆได้มีความสุขในการวันนี้ท่านจะเห็นว่าหลังดิฉันเนี่ย
เป็นลูกโป่งไปก่อนนะครับ
เนืองแน่นไปด้วยทั้งผู้ปกครองและน้องๆหนูๆด้วย
น้องๆหนูนะครับสามารถลงทะเบียนได้ด้วยนะครับมาลงทะเบียนได้
และยังมีลงทะเบียนอีกเยอะนะคะ และเราก็มีของขวัญมากมายนะคะไว้ให้เด็กๆนะคะแล้วก็
ที่คำนำหน้าว่าเด็กหญิงหรือเด็กชายนะครับสามารถได้หมด
มีการกิจกรรมมีบูธมีตักไข่ปลามีสอยดาวมีแผงขนม
ตอนนี้มองเห็นท่านนายก รุ่งอรุณคำโมงนายก
อันนี้มาจากที่ไหนครับพี่
มาจากศรีสัชนาลัยค่ะ
ศรีสาสนะครับวันนี้เอามาเยอะไหม
ร้าน 500 ชิ้นค่ะ
500 ชิ้นนะครับวันนี้เป็นไงครับ วันนี้เอาของมาเยอะไหม
อ๋อเยอะครับเยอะพอสมควร ขอขอบคุณจากงบประมาณจากของชาวบ้านชุมชนบ้านใหม่ชัยมงคลเนาะที่ร่วมกันมานะครับ คนละเล็กคนละน้อยเนาะครับผม
โอเค
อย่าลืมนะคะ วันนี้ถ้าท่านอยู่ทางบ้านยังทันนะคะ
โอ้
มาณเทศบาลหาดเสี้ยวมาร่วมชมนะกิจกรรมเด็กๆ แล้วมาดู การแสดงของเด็กๆ แล้วมาดูความสนุกสนาน
คุณครูครับเด็กชายสองคนนี้คาดการณ์ว่ามีการงอแงนะ
มาดูผู้ใหญ่ใจดีที่รังสรรค์ โต๊ะอาหารรังสรรค์กิจกรรมให้เด็กมากมายอย่าลืมนะคะ เจจีรักทุกคนนะคะนายกจี้รุ่งอรุณคำโมงค่ะ
ขยับมาขยับมาลูกขยับมานะครับ